Horrify us.
ภาพยนตร์ชีวประวัติของเจโรเบิร์ต Oppenheimer นักฟิสิกส์ชาวอเมริกัน บิดาแห่งระเบิดปรมาณู กับความท้าทายเพื่อทดสอบระเบิดพลังทำลายล้างสูง ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ก่อนนำไปสู่การทิ้งระเบิดที่ฮิโรชิมาและนางาซากิประเทศญี่ปุ่น Oppenheimer ผลงานการกำกับของคริสโตเฟอร์โนแลน คือภาพยนตร์ที่กวาดรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบหก ไปถึง เจ็ด รางวัลในปีนี้ คือกำกับภาพยอดเยี่ยม ตัดต่อยอดเยี่ยม ดนตรีประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม โดยโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม โดยคิเลียน เมอร์ฟี่ ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปี และพาโนแลนคว้ารางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมเป็นครั้งแรก
Christopher Nolan Oppenheimer.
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 Robert Downey Junior
Cillian Murphy.
The Oppenheimer.
รางวัล Academy Awards หรือออสการ์ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ มีภาพยนตร์หลายเรื่องที่น่าสนใจคว้ารางวัลไปครอง นอกจาก Oppenheimer Poor Things รับ สี่ รางวัลจากออสการ์ ซึ่งทำให้เอมมาสโตนคว้านักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมเป็นครั้งที่สองในเวลาห่างกันเพียง เจ็ด ปี รวมถึงรางวัลเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม ที่สร้างสีสันในงานครั้งนี้ เมื่อจอห์นซีนาออกมาประกาศรางวัลด้วยการเปลือยร่างเกือบทั้งหมด ก่อนที่จะกล่าวว่าเครื่องแต่งกายนั้นสำคัญ
Costumes, they are so important.
ส่วนนักแสดงสมทบหญิงเป็นของเดวายจอยแรนดอฟจาก The Holdovers คำกล่าวของเธอสะท้อนถึงการเดินทางของชีวิตที่ฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย ขณะที่มีภาพยนตร์ญี่ปุ่นสองเรื่องได้รับออสการ์ในครั้งนี้ คือ Godzilla Minus One ในรางวัลเทคนิคพิเศษยอดเยี่ยม และ The Boy and the Heron เด็กชายกับนกกระสา สาขาแอนิเมชันยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นรางวัลออสการ์ครั้งที่สองของไฮยาโอะ มิยาสกิ เวทีออสการ์เป็นหนึ่งเวที
Thank you for that partial standing ovation.
รางวัลที่คนในวงการฮอลลีวูดออกมาขับเคลื่อนประเด็น ต่างๆในสังคม
What an honor it is to be here. Thank you for having me back, and congratulations.
ผ่านการ สื่อสารหลากหลายรูปแบบ
Already five minutes over, and I am not joking.
เช่นจิมมี่ คิมเมล พิธีกรในครั้งนี้ กล่าวถึง การประท้วง
I'm not gonna lie, it's gonna be a long night after.
ของคนงานในฮอลลีวูดช่วงปีที่ผ่านมา โดยยกย่องเหล่านักแสดงนักเขียนที่ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมในการจ้างงานและการเข้ามาของ เอ ไอ
Okay, now,
นอกจากนี้เ ขายังตอก
see if you can guess which former
กลับโดนัลด์ทรัมป์ หลังทรัมป์ โพสต์ในโซเชียลว่าเคยมีพิธีกรที่แย่กว่าเขาหรือไม่
president just posted that on Truth Social. Anyone? No? Well, thank you, President Trump. Um, thank you for watching. I'm surprised you're still watching. Isn't it past your jail time?
สถานการณ์ความขัดแย้งในสงครามถูกกล่าวถึงบนเวทีของผู้ได้รับรางวัลและผู้เข้าร่วมงาน เข็มกลัดสีแดงถูกนำมาติดบนเสื้อผ้าของผู้ร่วมงานบางคน แสดงถึงการเรียกร้องให้หยุดยิงในฉนวนกาซา เช่นบิลลี่ ไอลิช และพี่ชายของเธอฟีเนียส เอวา ดูเวเน่ ผู้กำกับภาพยนตร์ หรือนักแสดงชาวอเมริกัน รามี ยูเซฟ มาร์ค รัฟฟาโร ส่งเสียงสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ระหว่างเดินพรมแดง กล่าวว่ามนุษยชาติต้องชนะ ขณะที่ด้านนอกของสถานที่จัดงาน มีการประท้วงเรียกร้องให้สหรัฐหยุดสนับสนุนอิสราเอล และให้มีการหยุดยิงทันที
The zone of interest.
Of interest.
การประกาศรางวัลภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยม โจนาธาน เกลเซอร์ ผู้กำกับภาพยนตร์ The Zone of Interest
Right now, we stand here as men who refute their Jewishness and the Holocaust being
ขึ้นกล่าว หลังรับรางวัล นี้ สะท้อนถึงผู้เสียชีวิต จากสงคราม
hijacked by an occupation which has led to conflict.
ซึ่งเชื่อม โยง กับเรื่องราวของภาพยนตร์
All our choices were made to reflect and confront us in the present,
ที่ เล่าถึงการฆ่า ล้างเผ่าพันธุ์ ชาวยิว และชีวิต ของครอบครัว
not to say, look what they did then.
ชาวเยอรมันที่อาศัยอยู่ข้างค่ายกักกันอัลชวิทซ์
Whether the victims of October the seventh in Israel or the ongoing attack on Gaza, all are victims of this dehumanization. How do we resist?
This is the first
มิสติสลาฟ เชอร์นอฟ
This is the first Oscar in Ukrainian history.
ผู้กำกับภาพยนตร์ชาว ยูเครนคนแรกที่คว้ารางวัลออสการ์ในสาขาภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยม จาก twenty Days in Mariupol เรื่องราวช่วงแรกของการรุกรานของกองทัพรัสเซีย กล่าวย้ำถึงประวัติศาสตร์ที่บันทึกผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้ สะท้อนความสูญเสียที่เกิดขึ้น
We can make sure that the history record is set straight and that the truth will prevail and that the people of Mariupol and those who given their lives will never be forgotten. Because cinema forms memories and memories form history. So thank you all, and thank you all. Thanks to Ukraine. Slava Ukraini.
เป็นอีกปีที่เวทีรางวัล ซึ่งมอบให้กับผู้ผลิตภาพยนตร์ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่มีชื่อเสียงระดับโลก ได้ประกาศให้คนทั่วโลกที่ติดตาม รับรู้ผลรางวัล และเข้าถึงประเด็นสังคมที่แฝงผ่านเวทีออสการ์ เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่คนบันเทิงตะวันตกส่งถึงทุกคนที่ติดตามเช่นกัน ธรณินทร์เทพวงศ์ ไทย พี บี เอส รายงาน